ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ปอปลามาขายเหรียญ อี พี ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า สวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาพี่น้องชาวนักสะสม ผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ เจ้าของช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายเหรียญกระสาบ อย่างคลิปวิดีโอนี้ป.ปลาจะมาขายเหรียญกระสาบหลายรายการท่านผู้ชมฮะหลายรายการ อ่ะบางรายการก็เป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้งาน บางรายการก็เป็นเหรียญผ่านการใช้งานมาแล้ว นี่ประมาณนี้ท่านผู้ชมฮะอ่ะเดี๋ยวดูภาพมุมกว้างภาพมุมสูง ก็มีกันมาประมาณปานนี้อ่ะเผื่อว่าเหรียญเหล่านี้จะ มีความต้องการของนักสะสมเนาะป.ปลาก็นำมาแบ่งปันกันต่อไปเพื่อไม่ให้อ่าขาด <coughs> ขาดห่วงเวลาวันนั้นวันนี้ท่านผู้ชมฮะอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเราเริ่มแบ่งปันกันเลยดีกว่า จะได้ไม่กินเวลามากนัก อ่ะเราเริ่มจากรายการด้านบนสุด ด้านบนสุดอ่ะมีใครอยากได้ฮะท่านผู้ชมฮะ สำหรับเหรียญหนึ่งบาทเรือหงส์ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเรายังมีเข้ากันมาเรื่อยๆ สำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานเหรียญ ยู เอ็น ซี ท่านผู้ชมฮะใครอยากได้เหรียญละยี่สิบห้าบาทด้านบนสุดท่านผู้ชมฮะนะโอเคเนาะเหรียญละยี่สิบห้าบาทเท่านั้นเองหากเป็นเหรียญน้ำทองจับมีท่านผู้ชมฮะแต่ราคาจะสูงกว่านี้ป.ปลายังไม่ได้นำมาแบ่งปันนะอ่ะโอเคเนาะจบจากด้านบนสุดเหรียญละยี่สิบห้าบาทอ่าหนึ่งบาทเรือหงส์ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ เราลงมาดูแถวที่สองเป็นเหรียญหนึ่งบาทเช่นเดียวกันท่านผู้ชมฮะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าหลังวัดพระแก้วรูปแบบพระเศียรใหญ่ รูปแบบพระเศียรใหญ่เหรียญละยี่สิบห้าบาทเช่นเดียวกันไม่ผ่านการใช้งาน ไม่ผ่านการใช้งานหรือใครที่มองหาเหรียญ หนึ่งบาท ตราแผ่นดินปีศูนย์ห้าท่านผู้ชมฮะสภาพใหม่สวยงามท่านผู้ชมไม่ผ่านการใช้งานเช่นเดียวกันนะ ไม่ผ่านการใช้งานกันเลยทีเดียวสำหรับเหรียญหนึ่งบาท ปีศูนย์ห้าหลังตราแผ่นดินใครอยากได้ใครอยากได้อ่ะก็ประมาณนี้ให้สังเกตดูท่านผู้ชมฮะให้สังเกตดูไม่ผ่านการใช้งานเลยเหรียญละสี่สิบบาทเหรียญละสี่สิบบาทไม่ผ่านการใช้งาน อ่ะ ผิวเดิมยังจับผิวเดิมยังจับ สวยท่านผู้ชมฮะสวยมากเลยอ่ะใครอยากได้เนาะเหรียญละสี่สิบบาทอ่ะจบสามรายการด้านบนเราลงมาดูตรงนี้กันนิดนึงฮะย้อนรอยถอยหลังไปดูเหรียญสิบบาทหมุนเวียน ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบอ่ะใครอยากได้ท่านผู้ชมมาเท่าไหร่นะเหรียญละอ่าปะปาไม่มั่นใจเหรียญละสิบห้าอ่ะเหรียญละยี่สิบบาทใช่ไหมหรือเท่าไหร่ปะปาไม่มั่นใจแล้ว อ่ะปะปาลืมราคาแล้วท่านผู้ชมฮะเหรียญละสิบแปดบาทนะเหรียญละสิบแปดบาทอ่ะใครอยากได้ฮะปะปาลืมราคาสำหรับสิบบาทปีสี่สิบเรามีกันอยู่ไม่กี่เหรียญเองท่านผู้ชมฮะราวๆสักแปดเหรียญฮะเหรียญละสิบแปดบาท หรือใครที่อยากได้ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามเหรียญละสามสิบห้าบาท เหรียญละสามสิบห้าบาทปัจจุบันวันนี้ราคาก็ drop ลงกันเป็นครึ่งเลยเนาะสำหรับเหรียญที่เผยโฉมออกมาค่อนข้างเยอะท่านผู้ชมปัจจุบันวันนี้อ่ะก็จบจากเหรียญหมุนเวียนไปละสิบบาทหมุนเวียนไปละเราลงมาดูแถวนี้แถวนี้เป็นเหรียญห้าบาทครุฑเฉียงปีพศสองพันห้ ห้าร้อยยี่สิบ และพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง สภาพผ่านการใช้งานท่านผู้ชมฮะเหรียญละเหรียญละเท่าไหร่เอ่ยยี่สิบอ่ายี่สิบห้าบาทใช่ไหม
ยี่สิบห้ากับยี่สิบ
อ่ะ ประมาณยี่สิบห้าบาทกับยี่สิบบาทท่านผู้ชมฮะถ้าอ่าถ้าปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบก็ยี่สิบห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองก็ยี่สิบบาทเนาะหลังจากนั้นเรามาดูคุดตรงท่านผู้ชมฮะอ่ะใครอยากได้เหรียญละ เหรียญละห้าสิบบาทสภาพผ่านการใช้งานนะท่านผู้ชมฮะเรามีทั้งสภาพผ่านการใช้งานเดี๋ยวป้าปาให้ดูแบบไม่ผ่านการใช้งานด้วยอ่ะคุดตรงผ่านการใช้งานเหรียญละห้าสิบบาท อ่ะใครอยากได้มาคุยกับแอดมินนะฮะวันนี้รายการเหรียญก็ค่อนข้างจะไม่ซับซ้อนเท่าไหร่เนาะไม่ซับซ้อนเท่าไหร่หลังจากนั้นเรามาดูเหรียญอ่ะสิบบาทสองสีที่ลึกท่านผู้ชมฮะ อ่ะประมาณนี้ห้าสิบปีสำนักงานคณะกรรมการอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชมฮะเรามีกันอยู่สองเหรียญอ่ะเหรียญละเหรียญละปะปาให้ไปเลยสภาพเหรียญไม่ค่อยสวยท่านผู้ชมฮะนะไม่เต็มพิกัดสวยแต่ไม่เต็มพิกัดเหรียญละสี่สิบบาทอ่ะพอมาออมสินนี่ก็เหรียญละหกสิบบาท พอมา กรมศิลปากรสภาพสีสันสวยท่านผู้ชมฮะเหรียญละหกสิบบาทเช่นเดียวกันตอนนี้เริ่มหมดแล้วท่านผู้ชมฮะปะปาไม่มีเข้ามาแล้วนะเริ่มหมดแล้วนะเอาจำกันได้เนาะเหรียญเนี่ยเราขายตามสภาพนะไม่ผ่านการใช้งานแต่ว่าเขาออกสีนี้ไงท่านผู้ชมปะปาก็เลยขายให้เราสี่สิบบาทสองเหรียญนี้ถ้าเขาออกสีนี้ราคาเขาก็จะสูงกว่านะ โอเคเนาะออมสินหกสิบฮะเหรียญนี้ก็หกสิบเช่นเดียวกันอ่ะกรมศิลปากรหรือใครที่ยังยังไม่ได้ฮะสำหรับนักสะสมอ่ะก็เป็นเหรียญอ่ายี่สิบบาทท่านผู้ชมฮะยี่สิบบาทที่ผลิตเราสามล้านเหรียญก็มีกันอยู่สามวาระตรงเนี้ยอ่ะวาระละสองเหรียญโอเคไหมยี่สิบบาทที่ลึกท่านผู้ชมฮะนะถ้าบอกว่าเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยในชุดของเขาก็ใช่ท่านผู้ชมฮะจำนวนการผลิต สามแสน เหรียญอ่ะใครอยากได้ฮะ กรมทางหลวงอ่ะมีทั้งเมาส์แล้วก็มีทั้งตลับแล้วก็ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มีทั้งเมาส์แล้วก็ตลับแล้วก็ สำนักงานนายกรัฐมนตรีมีทั้งเมาส์แล้วก็ตลับเหรียญละเก้าสิบบาทท่านผู้ชมฮะนะสำหรับนักสะสมที่ยังไม่ทันได้ได้โอเคเนาะจบจากตรงโน้นเราลงมาดูแถวนี้อ่ะแถวนี้ดูปื๊ด ท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญอ่าช้างสามเสียนรัชกาลที่หกปีสองสี่หกสองเนี่ยสภาพผ่านการใช้งานอ่ะเหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทฮะสภาพนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนาะหลังจากนั้นมาดูปีสองสี่หกแปดเรามีกันอยู่สองเหรียญอันนี้ราคาจะสูงหน่อยแบบท่านผู้ชมฮะนะปอปาก็ขายตามความหายากหาง่ายแหละปีสองสี่หกแปดท่านผู้ชมฮะเหรียญละหนึ่งอ่าเหรียญละสองร้อยบาทนะเขาจะแพงกว่านะเขาจะแพงกว่าปีหกสอง เขาจะแพงกว่าปีหกสองก็ลองดูกันก่อนท่านผู้ชมฮะนะสภาพผ่านการใช้งานทั้งสองปีพศเลยแต่ปีสองสี่หกแปดจะราคาสูงกว่า เนาะอ่ะผ่านผ่านท่านผู้ชมฮะเริ่มเลย ตรงนี้ เป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้งานฮะเหรียญของรัชกาลที่แปด ด้านหลังพญาครุฑอ่ะด้านหน้ารัชกาลที่แปดปีพศสองพันสี่ ร้อยแปดสิบเก้า นี่คือเหรียญยี่สิบห้าสตางค์เนื้อดีบุกสภาพไม่ผ่านการใช้งาน สภาพใหม่ ยู เอ็น ซี เลยท่านผู้ชมฮะก็ประมาณเนี้ยนะ ไม่ผ่านการใช้งาน ยี่สิบห้าสตางค์ยี่สิบห้าสตางค์ใครอยากได้ไม่ผ่านการใช้งานเรามีกันอยู่หลายเหรียญเลยคราวนี้มีกันอยู่หลายเหรียญเหรียญละเก้าสิบบาทเท่านั้นเองฮะถูกชนิดว่าถูก จนไม่รู้จะถูกแบบไหนแล้วท่านผู้ชมฮะเป็นเป็นเป็นขาลงแล้วก็เป็นโอกาสทองของนักสะสมด้วยเป็นโอกาสทองของนักสะสมหรือพ่อค้าแม่ค้าที่เอาไปจำหน่ายขายแบ่งปันเนี่ย ถ้าได้ราคาเกินเกินเก้าสิบบาทเนี่ยถือว่าโอ้โหนะเป็นเหรียญโบราณที่ที่ราคาไม่ไม่สูงท่านผู้ชมฮะราคาที่ไม่แพงใครอยากได้ฮะเหรียญละเก้าสิบบาทยี่สิบห้าสตางค์เนาะอ่ะ จบจากยี่สิบห้าสตางค์รัชกาลที่แปดเราลงมาดูข้างล่างฮะสองแถวนี้เป็นเหรียญห้าบาทครุฑตรงหรือว่าห้าบาทครุฑผ่าปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เมาส์ขาวโค้ดยี่สิบแปดไม่ผ่านการใช้งานน้ำรุ้งจับเรียกกันว่าน้ำรุ้งจับนะท่านผู้ชมนะฮะนะ แล้วแถวล่างเป็นโค้ดยี่สิบเก้าน้ำลุงจับฮะน้ำลุงจับบวกน้ำทองไปเล็กน้อยเท่านั้นเองท่านผู้ชมฮะก็เอาง่ายๆเลยเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานนะแล้วก็ไม่มีคราบลาดำแบบเกาะเป็นจุดเป็นจุดด้วยถ้าอย่างนั้นปะป่าก็ตีอีกราคาหนึ่งอ่ะท่านผู้ชมฮะโค้ดยี่สิบแปด ไม่ผ่านการใช้งานเหรียญละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท เหรียญละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท เรามีกันอยู่ประมาณเราสัก หกเจ็ด เหรียญท่านผู้ชมฮะสำหรับโค้ดยี่สิบแปดไม่ผ่านการใช้งานสวยมากท่านผู้ชมฮะเหรียญละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทหลังจากนั้นมาดูรายการสุดท้ายของ อี พี นี้ท่านผู้ชมฮะเป็นโค้ดยี่สิบเก้าโค้ดยี่สิบเก้าใครอยากได้ฮะเหรียญละสองร้อยบาทไม่ผ่านการใช้งานเช่นเดียวกัน ไม่ผ่านการใช้งานเช่นเดียวกันอ่ะก็ประมาณนี้ท่านผู้ชมฮะนะโอเคเนาะสภาพสวยงามมากท่านผู้ชมฮะสภาพใหม่สวยงามมากเนี่ยอ่ะ สำหรับนักสะสมท่านใดที่ยังไม่มีก็สามารถไลน์ไลน์เข้าพูดคุยกับแอดมินได้นะฮะอ่ะเราขึ้นไลน์ไว้ทางหน้าจอแล้วก็ถืออ่าแอดไลน์เพิ่มเพื่อนแอดไลน์แล้วก็พูดคุยกับแอดมินถามไถ่แอดมินดูนะเหรียญนั้นเหรียญนี้หากท่านจำไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไลน์เข้ามาพูดคุยกับแอดมินได้อ่ะท่านผู้ชมฮะปอปาเนี่ย ชอบมากเลยสำหรับเหรียญเรือหงส์เหรียญอ่ายี่สิบอ่าเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเรือหงส์แล้วก็เหรียญ อ่าปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าหลังวัดท่านผู้ชมครับมากไปกว่านั้นเนี่ยตราแผ่นดินเนี่ยโอ้โหปีศูนย์ห้านี่ปอปาบอกเลยฮะสภาพใหม่แบบชนิดว่าสวยงามมากๆท่านผู้ชมฮะจำราคากันได้ไหมอ่ะตราแผ่นดินปีศูนย์ห้าเหรียญละสี่สิบบาทแล้วก็หลังวัดกับเรือหงส์เหรียญละยี่สิบห้าบาทอ่ะใครอยากได้ตอนนี้เข้ามาทะลักทลายเลยท่านผู้ชมฮะหลังจากปอปาประกาศรับซื้อไปนะก็ปอปาก็เอาเข้ามาเพื่อนำส่งนำแบ่งปันให้กับนักสะสมที่ยังไม่มีนะหรือใครที่อยากได้เหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเรามีปีห้าสามเรามีอ่าคุดตรงสภาพผ่านการใช้งานท่านผู้ชมฮะ เราก็มาคุดเฉียงสภาพผ่านการใช้งานหรือจะเป็นสิบบาทสองสีที่ลึกอ่ามีอยู่ประมาณสามวาระเนาะแล้วก็เป็นยี่สิบบาทที่ลึกตัวติดในชุดของเขาท่านผู้ชมฮะก็มีอยู่ราวสามวาระวาระละสองเหรียญ เลื่อนลงมาก็จะเป็นเหรียญอาตรงนี้ก็เป็นเหรียญรัชกาลที่แปดฮะเนื้อดีบุกสภาพใหม่สวยงามท่านผู้ชมฮะเอาใครอยากได้แล้วก็มีเหรียญช้างสามเสียนรัชกาลที่หกอีกสามเหรียญสองปีพศเนาะเลื่อนลงมาก็จะมาเป็นเหรียญห้าบาทครุฑตรงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าโค้ดยี่สิบแปดแล้วลันลงมาก็มาเป็นโค้ดยี่สิบเก้าท่านผู้ชมฮะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือรายการเหรียญที่ช่องของปอปานั้นนำมาแบ่งปันคลิปนี้ อี พี นี้ก็ค่อนข้างจะจบเร็วนิดหนึ่งเพราะว่าปอปาพยายามไล่เร็วเลยไล่เร็วเพราะปอปาติดธุระอยู่ท่านผู้ชมฮะติดงานอยู่ติดธุระเนาะก็ฝากขอบคุณบรรดาชาวนักสะสมฮะจาก อี พี ที่ผ่านมา อี พี ล่าสุดก็คือ อี พี ที่เมื่อวานที่ปอปาจัดไปก็ มีบรรดาชาวนักสะสมนั้นเข้ามาแบ่งปันเหรียญในช่องของปอปา ปอปาฝากขอบคุณทุกคนทุกท่านเลยไม่ว่าพี่ๆน้องๆมาไม่ว่าจะเป็นท่านหญิงหรือว่าท่านชายเนาะปอปาฝากขอบคุณไว้ในณโอกาสนี้ที่เข้ามาร่วมสนุกกับช่องของปอปาโอเคเนาะก็เดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้ผมปอปาศึกษาแบงค์เหรียญก็คงจะวางรายการไว้แค่นี้ไว้ก่อนเพราะปอปาติดธุระจริงๆวันนี้ก็ทั้งเหรียญเข้ามาก็มาจัดเหรียญด้วยมากันไม่ครบท่านผู้ชมฮะก็มีอีกรายการอื่นๆแต่ถ้าหากปอปาวางเยอะกว่านี้ไอตอนตอนมานำเสนอไม่เป็นเท่าไหร่ท่านผู้ชมฮะตอนที่ปอปาจะมาจัดเหรียญนี่แหละปอปาก็ไปบวกลบคูณหารเอาวางกันแค่นี้ก่อนนะแบ่งปันกันไปแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว อี พี ต่อไปค่อยว่ากันก็มีทั้งเหรียญ อ่ายังไงดีมีเหรียญโบราณปะปนด้วย อี พี หน้าจะจะมีสักกี่เหรียญมีมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวไปเจอกันใน อี พี หน้าเนาะสำหรับ อี พี วันของวันต่อๆไปเดี๋ยววันนี้คลิปนี้ปอปาขอลาไปก่อนเดี๋ยวค่อยพบกันใหม่ ปอปลามาขายเหรียญเดินทางมาถึงนาทีสุดท้าย ขอบคุณสำหรับบรรดาชาวนักสะสม ผมปอปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ